สวัสดีครับ พบกับผู้บ่าวพื้นบ้านครับ ติงทอง Channel โอ้ยไม่ใช่ Channel ผู้บ่าวพื้นบ้านเมื่อกี้ซอยจุครับ อย่างแซ่บเอ้ยเมื่อกินคำปุ่มๆจุ อืมแจ่วเฮา บีอย่างแซ่บ ผักแก้ม วันหยุดเอาแน่นิดนึงคำปุ่มๆเบิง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 พี่น้อง
โปโป
แซ่บ ปุ่มๆหมายถึงคำใหญ่ๆอะนะภาษากลางคำใหญ่ ๆ นะครับ ภาษาบ้านผมก็เอิ่นโปม
โป
ห่อมาอย่างแสบ เบิ่ง
เอามาจิ้มใกล้ๆกล้อง
อืมคนคน
เออ เนี่ยมาเห็น
คน อืมอืม อืม ลูกโดดพี่น้อง อืม มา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  แซ่บ
แสบหลาย
เสียวห่างว่า
เผาแล้ว
เอฟ ซี บางคนบอกว่าเฒ่าแล้วเฒ่าบ่แล้วครับยังสิเฒ่าไปอีกอยู่
เออแอนแรง
อืม มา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 โอ้ยกำลังแสบ ตับสดสดครับ ตับตับตับอ้าวรูด มันคือยังตายแล้ว ตับครับ จุจุ จุ จุ อืม
อะไรยัง
อืม
ใส่ยังแน่นี่
อืม เออมือมือขอเฮ
โอ้ยแสบหลาย
อืม มามาพี่น้องแซ่บ อืมซ้ำนี่ก่อนเด้อลุยต่อ